โอเคไม่เราไม่หลอกกันเองวะ ไม่เอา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 ปิดประตูกลับ ผมต้องไปทางไหนอะ ผมต้องไปทางไหนอะบอกที โอเค ทางไหนวะ
อันนี้แรนภาคไหนคะ
เฮ้ย แลนภาคไหนครับแลนภาคอายาลาครับ ว้าว ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง เฮ้ยโอ้โหทำไมทำกันแบบนี้
หน้าแบบหลุดโลกมากค่ะ
อย่าแซวอย่าแซว ใครแซวพี่ ยังอยู่ในโลกอยู่ครับยังอยู่ในโลกนี้อยู่นะครับ ป้าน้ำแดงสวัสดีครับอันนี้ป้า <laughs> สวัสดีป้าน้ำแดงด้วย แกเป็นใคร แกต้องการอะไร